อยากจะปีนดอยปุยหยอกกับปุยเมฆ
ท่านผู้ชมครับเพลงนี้คือขอคนใจดีนะครับหรือเพลงที่ชื่อว่าขอคนใจดีเป็นเพื่อนปี้สักคนนะครับก็คือหมายถึงว่า วงนั่งเล่นเขาจินตนาการว่าเขาก็อยากไปเที่ยวเมืองเหนือนะแต่พอไปแล้วเนี่ยอาจจะโดดเดี่ยวไม่มีใครติดตามไปมันก็เนาะไม่มีไกด์อ่ะถ้ามีไกด์ถ้าน้องเป็นไกด์หรือว่าเพื่อนมาเป็นไกด์กับเราสักคนพากันไปเที่ยวตามป่าตามเขาตามดงนะฮะที่ผู้คนน้อยๆแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติมากๆมันจะมีความสุขสักแค่ไหนก็เลยขอคนใจดีมาเป็นเพื่อนปี้สักคนนะครับเพลงนี้การจัดวงดนตรีเนี่ยท่านผู้ชมจะใช้ดนตรีไม่มากชิ้นนะต้องการให้เกิดความโปร่งระหว่างช่องไฟดนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ย sound engineer เขาจะค่อนข้างปรุงให้การบันทึกในครั้งนี้เนี่ยออกมาให้มี image ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถ test ลำโพง test เครื่องเสียงของท่านได้เลยว่าได้ set up ไว้ลงตัวแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่แค่ฟังเพราะๆผ่านไปเท่านั้นแต่ยังได้อะไรที่มันเป็น audio file ขึ้นมาด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นที่สุดของอัลบั้ม นี้นะครับที่บอกได้เลยว่าไม่เคยมีมาก่อนที่จะทำได้ถึงขนาดที่เรานำเสนออยู่ในขณะนี้นะครับความน่ารักความน่าสนใจก็คืออยู่ที่คอรัสหญิงนะครับที่จะร้องแล้วก็มาสอดแทรกกับนักร้องนำซึ่งจะมีการเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาบ้างเพื่อให้รู้ว่าแหมถ้ามีเพื่อนมาอยู่ด้านขวานี่เป็นยังไงนะครับที่จะไปคู่ขนานกับเราไปเที่ยวนะครับนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นจากการปรุงเพลงนะครับของอาจารย์ดนูกับ sound engineer ที่ผมว่าลงตัวมากๆฟังรู้สึกมีความสุขเหมือนกับเราเรายังอยู่เมืองเหนือนะครับนะถ้าใครไปเมืองเหนือจะจะได้บรรยากาศแบบนี้เลยแล้วก็จังหวะท่วงทำนองอะไรเนี่ยจาก original มาสู่ตัวนี้เนี่ยผมชอบ ตรง เวอร์ชันนี้ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเราใช้เครื่องดนตรีที่มันค่อนข้างลงตัวกีตาร์ก็มีทั้งกีตาร์สายลวดนะครับกีตาร์ที่เป็น electric รวมทั้งไนลอนนะก็คือสายที่เป็นสายไนลอนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันท่านฟังดีๆนะครับว่าการสอดประสานตรงนี้มันเป็นชั้นเชิงของคนที่ arrange ดนตรีอย่างอาจารย์ดนูนะครับแล้วก็เป็นความสามารถของ sound engineer ที่เขาจะทำให้มันออกมาแล้วมีภาพพจน์ที่แจ่มชัดสุดท้ายก็คือเรื่องของการ mastering นะครับที่จะทำให้ท่านได้ยินเสียงเหล่านี้ไม่ว่าจะอยู่ในภาพของไฟล์เพลงหรืออยู่ในแผ่นเสียงนะครับที่ท่านได้ฟังขณะนี้ท่านจะได้รายละเอียดค่อนข้างน่าทึ่งเลยทีเดียวเหมือนกับเราตกไปอยู่ในหมู่ล้อมของนักร้องและนักดนตรีแล้วเรารู้สึกสดชื่น ท่องเที่ยวไปกับเขาด้วยนะครับนี่คือการวางตำแหน่งดนตรีที่น่าสนใจมากๆนะครับติดตามฟังดูซิว่าเป็นอย่างที่ผมพูดไหมถ้ามันไม่เป็น มันไม่มีความชัดเจนในช่องชิ้นดนตรีอะไรต่ออะไรเนี่ยลองขยับลำโพงดูครับหน้าหลังถอยหน้าถอยหลังขยับซ้ายขยับขวาให้มันลงตัวพอดีท่านจะรู้สึกว่านี่คืออัลบั้มประวัติศาสตร์ที่สามารถให้ทั้งความไพเราะเนื้อหาเพลงที่ดีนะครับได้ย้อนคืนไปสู่วงนั่งเล่นแล้วก็วงไหมไทยที่ควบกล้ำกันอยู่อย่างลงตัวที่สุดเลยนะครับแล้วยังทำให้ท่านรู้สึกว่าชุดเครื่องเสียงของท่านเนี่ยเป็นชุดที่ดีแล้วก็สามารถให้เสียงตามที่ผมว่านี้ได้ครับ